ก็ถือเป็นปราชญ์ชุมชนคนหนึ่งนะครับ ซึ่ง นำหลักของธรรมชาติมาช่วย ในการดำรงชีพ ช่วยผ่อนแรงลดการใช้พลังงาน เท่าที่สอบถาม ก็จะใช้การตำในช่วงกลางคืนนะครับ ในขณะที่เรากำลังพักผ่อน ครกก็จะตำข้าวไป คืนหนึ่งก็จะได้ประมาณ ห้า ลิตรนะครับ เพียงพอสำหรับการบริโภคในแต่ละวัน
ถ้าหน้าฝนนี่ บักกาเนี่ยห้าลิตรนะ มันน้ำนักอย่าง
นะ ครับ หน้าฝนก็จะเยอะนะครับ พอน้ำปริมาณน้ำ มากขึ้น การตำก็จะถี่ขึ้น
เนาะ
ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ ไปมาหลายที่หลายแห่งไปจุดเรียนรู้ต่างๆ เพิ่งได้มีโอกาสได้เห็นและสัมผัสตรงนี้ ก็เป็นภูมิปัญญาที่น่านำเสนอ และก็ถ่ายทอดไปยัง บุคคลอื่นครัวเรือนอื่นๆนะครับ
ในดินเนาะ แล้วก็เมล็ดมันก็กินได้
อ๋อ เป็นถั่วแดงนะครับที่ปลูกไว้เป็น
ครับไอ้ถั่วถั่วอ้านะที่เป็นถั่วอ้านะ
อ๋อ เป็นพืช พืชคลุมดิน
ครับพืชคลุมดินไม่ใช่หญ้าลก สอง ไอ้รากมันน่ะเขาคือเป็นปุ๋ย เมื่อก่อนผมเลี้ยงหมูนาคนี่ ขายเป็นรุ่นเป็นรุ่น แล้วก็อาศัยน้ำในห้วยนี่แหละ ปั๊มขึ้นมาเนาะ ได้ล้างข้อหมู
อืม
รถผักบ้าง
อ่า ถ้าเป็นอาหารธรรมชาตินี่มันก็จะมาทำให้ขี้หมูเหม็นนักเข้าไป
ครับ
เนาะถ้าเป็นอาหารประเภทสำเร็จเนี่ยอื้อหือ
นี่
กลิ่น
นี่โรงอาหารมันอ่ะ นี่ข้าวโพดบด
อ๋อ
ไม้ไผ่ก็ได้แล้ว
ครับ ข้าวโพดบดนี่บดเองเหรอครับ
บดเครื่องของสีข้าวนี่ค่ะ
อ๋อห้องสีนี้เนาะ
อันนี้ข้าวโพดบดเนาะ
ครับ ของในพื้นที่แถวนี้เนาะ
ครับปลูกเองลูกข้าวโพด
อืม
นี่ก็อาหารก็นี่คือแกบนี่ครับ
ครับ โอ้สมบูรณ์ครับหมู
นี่ครับ นี่แกบสำหรับ ผสม กับข้าวโพดเนาะรามข้าว
ครับ มีรำข้าวมีข้าวโพดบด
ครับ แล้วก็ต้มเอ่อพวกบอนพวก ไอ้นี่ให้มันกินพ่อง
ลองมาดูนะครับ กลิ่นจะไม่ค่อยฉุนไม่ค่อยเหม็นเหมือนการเลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จรูป
เออนี่นี่นี่ถั่วมันจะเป็นอย่างนี้นี่
อ๋อ
นี่วะ
ฝักนี่เอาไปกินได้ตัวมั้งครับ
ได้ครับเม็ดมัน กินลูก
อ๋อถั่วแดงนี่เนาะ
โอ้ เป็นทางทางประมาณร้อยปลายวะน่ะ
อ๋อ แล้วนี่เราเก็บเชื้อไว้วันปีต่อไป
ครับเก็บเชื้อมา ปลูกง่ายเลย
อืม
เดี๋ยวผมจะรดน้ำ เพื่อน ถ่ายเอาเนาะ
ครับ
รดน้ำให้มันหน่อยกัน อันนี้ก็น้ำจากธรรมชาติห้วยนั่นแหละผมกักไว้ไง
ใช้การเก็บน้ำนะครับที่มีอยู่ตามธรรมชาติ
เอาละทุกอย่างนี่หมอไปอ้อย
พื้นที่พ่อหลวงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยที่เอามาทำ
ประมาณ ทั้งหมดนี่ประมาณ ประมาณสิบห้าไร่นี่ก็ฮะ
สิบห้าไร่
สิบห้าไร่
สิบห้าไร่ก็ใช้ตาม แนวพระราชดำรินะครับของในหลวง มีการขุดบ่อเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงสัตว์ปลูกพืช
แล้วก่อนนี่ หน้าหน้านั้นผมจะทำสวนข้าวโพดเนาะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เหลือจากเลี้ยงสัตว์ก็ขายเนี่ยผมจะขายนี่ที่กองเนี่ย
อ๋อ
เมล็ด นี่ข้าวโพดนี่ตัดออกมาละ เฉพาะโซนนี้นี่ได้สี่พันกว่าบาทนะขายสับปะรดก็มีเนี่ยพวกน่ะ
โอ้ โห
<laughs> มีครบหมดอะ ไม้สักสับปะรด
สี่พันกว่าบาทนะครับเฉพาะข้าวโพดในโซนนี้ปีที่แล้ว
ปีนี้แหละ
เอาปีนี้นะครับ
ครับ ได้สี่พันสี่พันเจ็ดร้อย หน้าที่นี่นี่ยังไม่ได้ขายด้วย นั่นสวนสับปะรด อันนี้เมล็ดข้าวโพด
ครับ
ฝักข้าวโพดที่หักมา
นี่คือส่วนของฝักข้าวโพดนะครับที่จะเตรียมไว้ขาย
ครับ เหลือจากเลี้ยงสัตว์ ข้าวโพดไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะ ปลูกธรรมชาตินี่แหละใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ควาย
ครับ
อันนั้นก็สวนสับปะรดถ้ามันขึ้นไปนะโอ้พืชไปหมดละ สวน สับปะรด น้ำ
ตอนนี้กำลังอยู่
ปลอดสารเคมีนะบ่บ่บ่ใช้สารเคมี จะทดลอง
พ่อหลวงบุญมากำลังทดลองปลูกนะครับสตรอเบอรี่โดยที่ ไม่ใช้สารเคมี ยากำจัด
ใช้ปุ๋ยชีวภาพ ขี้วัวขี้ควายขี้เนี่ย
ครับ ซึ่งตัวนี้จะปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค อายุตอนนี้สักเท่าไหร่ครับกี่เดือนละ
อ่าเดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกว่านะ
ครับ
แล้วมันจะออกผลประมาณเมื่อใด
โอ้ก็เดือนเดือนหน้าเนี่ย พอดี ถ้าหน้าหน้าหน้าฝนเนี่ยมันบ่ค่อยขึ้นหน้าร้อนบ่ค่อยขึ้น มันจะขึ้นหน้าหนาวตอนหมอกลงเนี่ยสตรอเบอรี่นะมันชอบอากาศเย็น
อ๋อครับ ก็เคยเห็นแหล่งสตรอเบอรี่นะครับแถวสะเมิง ก็ส่วนใหญ่แล้วครับแถวสะเมิงก็ เราทราบกันอยู่แล้วว่าพ่นยา
<laughs> มีพ่น
ครับตอนนี้พ่อหลวงบุญมาเรามาทดลองดูในพื้นที่ของเวียงแหงนะครับพื้นที่ของบ้านแม่หาด ซึ่งจะใช้แบบธรรมชาติแบบอินทรีย์
ออกดอกแล้วนี่ กำลังจะ
อีกประมาณสักเดือนกว่าๆคงจะได้ชิมรสชาตินะครับ <laughs> สตรอเบอรี่อินทรีย์ ตอนนี้ดอกก็เริ่มออกแล้ว